สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชมเจ้าฟอร์ด 6600 ครับ วันนี้ก็หลังฝนตกครับออกงานครับ แถวบ้านผมก็ฟอร์ดก็ มีกันหลายคันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นฟอร์ด 6600 ครับ ก็งานตอนนี้ก็เป็นงาน นี่แหละครับ พรวนร่องอ้อยครับ เพื่อไว้ใส่ปุ๋ยนะครับ ตัวนี้จะไม่มีติดตัวใส่ปุ๋ยมาด้วยครับ ตัวนี้ก็กลายเป็นรุ่นเก่านะครับ แต่ว่ารุ่นใหม่ก็จะมีเครื่องฝังปุ๋ยมาด้วยนะครับ ก็ 6600 ก็ขนาด รุ่นนี้ก็ขนาด 75 แรงม้านะครับฟอร์ด 6600 ในตำนานครับ ที่ยังมีลมหายใจนะครับ คันนี้รุ่นแรกๆของหมู่บ้านนะครับ คันนี้ผมเกิดขึ้นมาก็สูสีกับผมครับอายุ คันนี้น่าจะ สูสีน่าจะ30 ปีแล้วครับ เกิดขึ้นมาก็เห็นแล้วครับสูสีกันเลยครับ กับฟอร์ดคันนี้ครับ นี่แหละครับที่ผมบอกว่าฟอร์ดแข็งครับรุ่นแรกๆของหมู่บ้านเลยนะครับฟอร์ดในตำนานครับที่ยังมีลมหายใจครับฟอร์ด 6600 นี่ก็มีเห็นกันหลายคันอยู่นะครับ คันไปดันดินให้ผมก็อายุเยอะแล้วครับแต่มาโฟร์ดีไฟใหม่ครับคันนั้น แต่คันนี้ก็เดิมๆนะครับเครื่องเดิมๆครับ สีก็เดิมๆครับ นี่แหละครับฟอร์ด 6600 ก็ถือว่า เป็นรถอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับที่ฮิตกันครับ ที่เป็นรถยอดฮิตอีก ยี่ห้อหนึ่งครับในตำนานครับ บ้าน FC พวนกันไร่ละเท่าไหร่ครับไร่ละเท่าไหร่ครับแถวนี้ก็ไร่ละ150นะครับพวนกันครับ แถวนี้ก็ น่าจะ150ครับแถวบ้านผมจะชิดกันอย่างนั้นครับ ถูกหรือแพงครับ แต่ว่าผมว่าก็พอไปได้นะครับไร่ละ150ก็ไม่ธรรมดานะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับฟอร์ดส่วนใหญ่ก็กระบอกช่วยยกจะอยู่ด้านซ้ายนะครับฟอร์ดรุ่นเก่าๆครับ อย่างเสียมืด640ก็อยู่ด้านซ้ายเหมือนกันครับ ก็แรงดีใช้ได้นะครับ ไร่ละ150วันหนึ่งได้สัก10ไร่ก็สบายแล้วครับ แต่ว่าผมว่าน่าจะได้เยอะกว่านั้นอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นงานที่กินง่ายๆนะครับ อ้อยแปลงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ นี่แหละครับ ตัดครั้งที่3ครับ ตอที่กำลังจะเอาอยู่นี่น่าจะเป็นตอที่4ครับ ก็ถือว่าได้หลายตออยู่นะครับ ได้หลายครั้งครับ ถือว่าใช้ได้ครับ ฟอร์ดรุ่นนี้ก็น่าเล่นนะครับ คันด้านหน้า ก็ถือว่าแข็งแรงดีนะครับเพราะว่าผมเห็นเอาไปคีบอ้อยส่วนใหญ่ก็ ถือว่าใช้ได้เลยครับสำหรับฟอร์ดครับเพลาหน้าก็จะทนมากครับ แต่ว่ายางด้านหน้าก็ส่วนใหญ่ก็เป็นรถเก่าๆอย่างนี้ก็เป็น6ล้อนะครับ เป็นยางของรถ6ล้อครับ ดูดิครับ เสียงเครื่องก็ ใช้ได้เลยนะครับ เสียงเครื่องก็ยังแน่นดีนะครับ ถือว่า น่าลุ้นนะครับ สำหรับ วัยรุ่นทุนน้อยครับ หรือ ต้นทุนไม่ค่อยมีก็ให้จัดเพลาเดียวไปก่อนอย่างนี้แหละครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับฟอร์ดเพลาเดียวครับ ก็ เป็นรถอีก ยี่ห้อหนึ่งนะครับที่น่าเล่นครับน่าเล่นครับ และน่าลุ้นครับ สูสีครับน่าเล่นเลยครับ คักขนาดพี่น้อง เบิ้งครับอ้อยครับ ต่อที่4ครับใช้ได้เลยวะครับ แต่ว่าแปลงที่ผมไปถ่ายเสียมืดนะไถทิ้งนะแปลงนั้น ผมยังเสียดายเลยครับแปลงนั้น ที่เสียมืดไปไถทิ้งแปลงนั้นก็ประมาณสัก5-6 ไร่นี่แหละครับ ไม่งามขนาดนี้นะครับได้ไถทิ้งครับ แต่แปลงนี้ถือว่าสุดจัดเลยครับ แปลงนั้นก็ ยังเขียวอยู่ครับน่าเสียดายมากครับ แต่ว่าดูดิครับแปลงนี้ก็ เจ้าของอ้อยก็ถือว่าบำรุงรักษาดีนะครับ ได้ถึงขนาด 3-4 ตอไม่ใช่ธรรมดานะครับ 3-4 ครั้ง ตอแรกก็เป็นต้นทุนต่อ3ต่อ4ก็เป็นกำไรอย่างเดียวครับ คำไหนวาจาไหนที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยนะครับไว้ณล่วงหน้าด้วยนะครับ ตกเล่าพี่น้องตกเล่าหน่อยนึง ลิ้นแข็งครับ ขอกราบขอบพระคุณสำหรับ 3,000 ผู้ติดตามครับ ที่คอยให้กำลังใจและ คอมเมนต์ดีๆต่างๆครับแนะนำ คำแนะนำดีๆต่างๆครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ วันนี้ก็จัดฟอร์ดเพลาเดียวให้ดูไปก่อนครับ ผมก็เปรียบเทียบให้ดูทุกรุ่นแล้วครับรุ่นไหนดีรุ่นไหนไม่ดีก็ตามถ่ายให้ดูแล้วครับ เผื่อเป็นแนวทางครับ เผื่อ FC อยากลองเล่นดูครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับฟอร์ดเพลาเดียวก็ถือว่าเป็นรถอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับที่แข็งครับ ที่น่าเล่นนะครับ แข็งมากๆครับ ใบมีดก็ถอดออกนะครับเพราะว่า ถ้าไม่ถอดออกนี่ ต้นอ้อยเล็กๆนี่เสียหมดนะครับ โอ้เสียงแห้งครับพี่น้อง เสียงดีครับ ตั้งเสียงแล้วครับ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ